สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ทุกคนอยู่เกมที่มีชื่อว่า The Crew ทู นะครับ วันนี้เราจะมาแข่งรถเพื่อเก็บตังค์ด้วยรถเจ้านี้ครับ Harley ครับทุกคน อ่ะ ไป ไปกันเลยไป Let's go man
นี่ต้องถ่ายรูป
<laughs> ไปกัน มีขำด้วยนะ นี่ก็จะถึงเป้าหมายแล้วเราจะมาแข่งกัน เก็บเงินเพื่อซื้อรถปุ๊บ
ผมว่าอันตรายนะครับ
รถ รถคนพิเศษนะครับทุกคน เอ้ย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 เสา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 โอเค เข้ามาแล้ว
บาทพร้อม
พร้อมลุย
ที่ดิน
ติ้งตอง มาแล้ว โอเค มาแข่งที่สนามนะครับทุกคน ไป ไปกันเลย มาไวมากตอนเนี้ยเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับ เป็นบอร์ดระดับ
สนามนี้คุณไม้หวังที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมว่าบอร์ดจะระหว่างที่หนึ่งเลยครับ ตอนนี้ ด้วยความที่ผมเป็นคนเก่งอยู่แล้วอาจารย์มั่นใจซะด้วย
ผมแซงผมไม่ได้แล้วกันนะครับคุณไม้
โอ้โห คุณดูข้างหลังผมด้วยเต็มไปหมดตอนเนี้ย เด็กแว้นเมืองไทย <laughs> เด็กแว้น เด็กแว้นที่ไหนก็ไม่รู้ โอเค รถตัดหน้าผม โอ้เกือบชนไปแล้ว เอาโซหักศอก หักแทบไม่ทัน โอเค ไปกันต่อครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ข้างหลังก็ชนกันบ้างตอนนี้ ชนกันเองด้วยฮะ โอ้โห ข้างหน้านั่นใครวะเนี่ย อ๋อ เพื่อนผมเอง <laughs> โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่สอง เขาอยู่ที่ เฮ้ย เกือบชน พระเจ้า รถตัดแบบนี้
คุณไม้ตามผมไม่ทันนะครับคุณไม้
เฮ้ย คุณ อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย ผมตามทันอยู่แล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ตอนนี้นะครับ อยู่ที่สองเหมือนเดิมครับ แต่ห่างจากที่หนึ่งมากเลย ตอนนี้
ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับคุณไม้
โอ้โห รีบไปไหนครับเนี่ย เอาละครับ เป็นเรื่องปกติครับของการแข่งขันนะครับ แต่ข้างหลังคือตามไม่ทันกันแล้วครับทุกคน โอ้โห เขานี่แบบ ดูแบบ this is a noob มากๆเลย ไปกันต่อ เงาๆครับตอนนี้ที่สองกับที่หนึ่ง ที่ที่สามถึงที่แปดนี่คือแบบคุยกันเพลินแล้วครับตอนนี้ <laughs> อันนี้ไม่ไม่ไม่เกินจริงเลยนะ วิเร็วครับทุกคน เลนสวนด้วยใครให้ขับนิ้ววะเนี่ย จากวันนี้ข้างหน้ามีรถหักศอกนะครับ รถหักศอก <laughs> หักศอกแบบใด <laughs> มันคือโค้งไม่ใช่หรอโอ้ย วิวธรรมชาติมากครับ ตอนนี้ข้างหลังตามมาแล้วครับทุกคน เหมือนมาตามทวงหนี้ผมเลยอะแม่
คุณไม้จะโดนแซงหรือไม่ครับเนี่ย
เฮ้ย คนอย่างผมอะครับ โดนแน่นอนครับตอนนี้อาจจะเฮ้ยอย่าเล่น ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก อะไรวะเนี่ย อู้แสงแยงตา เฮ้ยเดี๋ยวไป อ้าวหูยต้นไม้ข้างหน้า ไอ้ยะ โคตรเจ๋งเป้ง ก็คือป่าพงไพรเข้าต้นไม้ไปแล้วต้น <laughs> แม่ แต่อย่างนี้เราก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะแซงเราได้นะทุกคน
จังเลยผมขับคนเดียวเนี่ยมีคนมาขับด้วย
<laughs> อ๋อใช่ครับผมก็ไม่ต่างกันอุ๊ย ชนเสาไฟเมื่อกี้ เกือบน็อกเอออันนี้น็อกจริงเออ <laughs> อันนี้
โดนบอดแซงแน่
ไม่โดนหรอกครับไม่โดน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  สีสันกันหน่อยเว้ย สีสันกันหน่อยเว้ย เฮ้ยพี่มาแล้วมันมาแล้วว่ะคาวินคาวินนายกดเราหรือเปล่า นายกดเราหรือเปล่า นี่มันมอไซค์สีแดงพี่โซโลเซกเอ้ย
ๆ
ฮะงงใช่ไหมล่ะ
นั่นจักรยานหรือเปล่า
อ่ะใช่อันนี้เป็นมอไซค์ไง <laughs> เอามอเตอร์ไซค์สีแดง ไอ้ยาแต่มันก็ต้องสีชมพูนะอันนั้นอะ
อืม
มอเตอร์ไซค์สีแดงมันก็ต้องสีชมพูเคยเห็นปะล่ะ
ปีเขา
เฮ้ยขนาด ผมชนรถเก๋ง
อ้าวคุณไม้โดนเรียบร้อย
ผมชนรถเก๋งครับทุกคน ไม่จริงอ้าวเบอร์เบอร์สี่ก็โดน <laughs> เบอร์สี่ก็โดนเหมือนฉัน อ้า
คุณไม้โดนบอดแซงเรียบร้อยครับทุกคน
ไม่นะไอ้คาวินมึงเจอแน่ อาจูอุย แต่คุณอี ฮะอ่านว่าอะไรเนี่ย อีลีออสอีลีออสคืออะไรอ่ะคือใครอ่ะ <laughs> อีลีออสคือใคร เบอร์สี่อีลีออสหรือวะ ไม่น่าใช่นะ โอ้ my god ตอนนี้เขาแซงไปแล้วครับ ดูว่าหนูว่าผมจะประมาทเกินไป โอ้ my god ผมจะแซงให้เขาให้ได้ครับ โอ้ my god ข้างหลังมาเทอร์เลน ไม่ใช่เทอร์เลนนะครับทาเลนตอนนี้เบอร์ห้า พระเจ้า และคือหก
เนี่ยใครปีนเขาเนี่ยเนี่ยใครปีนเขาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับแม่ผมก็ขุนฮะ แม่คุณก็ผม
เพราะเราอยู่สองคน
<laughs> ใช่ เดี๋ยวไม่ไม่ขุนก็ผม ไม่ขุนก็ผม <laughs> คืออะไรอ่ะ <laughs> คนที่ไหนนี่ ตอนนี้ครับผมต้องแซงคาวิให้ได้เพื่อเอาที่สองนะครับและได้ตังค์เยอะกว่าเดิมด้วยปิ้งปอง ผมว่าผมแซงได้ว่ะทุกคนผมว่าผมแซงได้ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวแบบนี้ใครๆก็แซงได้ครับ จะบ้าเหรอ
ผมขับคนเดียวผมเหงาจังเลย
ตอนนี้ผมไม่เอาแล้วครับผมมีเพื่อนแล้ว
เพื่อนเยอะซะด้วย
เยอะจริง เออ ไอ้หนุ่ม คาวิน รอฉันก่อน ฉันขอโทษ เฮ้พวก you my friend เฮ้อ <laughs> พูดไปเรื่อยตอนนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะชนป่าเขานั่น โอเคครับ ตอนนี้ลิซ่าเป็นหกเป็นเจ็ด ลิซ่าจะเต้นหรือจะขับรถไม่รู้เหมือนกัน แต่แต่ตอนนี้ครับ ลิซ่าตกระดับ
ลิสเนี่ยที่
<laughs> ลิซ่าตกระดับครับทุกคน โอ้ไม่นะลิซ่า ลิซ่าไม่เต้นแล้วลิซ่ามามาขับรถแทน และขับฮาร์เลย์ด้วย โอ้โห
เท่เลยคันใหญ่
ใครใหญ่ใหญ่จริง ไม่ไม่ติงนัง ไอ้ยา ตอนนี้ครับตรงไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมยังห่างที่สองอยู่เลย ห่างกันมาก
ผมผมแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับคุณไม้
โหคุณ ทำไมเร็วจัง
รถผมแรง
โอ้ผมก็แรงเหมือนกัน แต่ผมชนรถเมื่อกี้ <laughs> รถเก่งด้วยนะ แล้วเร็วไม่ไปเนี่ยประเด็นอะ โค้งหน้านี้เพื่อลูก โค้งต่อไปเพื่อแม่ ส่วนโค้งต่อไปเพื่อพ่อ
ถ้ามีโค้งไหมครับ
ใช่ครับ อีกโค้งหนึ่งคือของตระกูล <laughs> ยอดเล่นทางตระกูลเลยอ่ะ เบอร์สองรอก่อน
คุณไม้สู้สู้
ไอ้สอง อ่ะ <laughs> เอ้ย เอ้ย อ้า
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณไม้ผมขอไปก่อนนะ
ไปไป ไปลงนรก อ่ะ โอ้ย ไม่นะนับเวลาแล้วเหรอ ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงนะ
ครับคุณไม้
no no
คุณไม้จะเข้าทันไหมครับเนี่ย
ไม่น่าทันนะ ไม่นะ no ไม่จริง แล้วลงได้เลย
ตามไม้ทันนะครับคุณไม้วิ่งไม้
เดยวที่สามครับ โอ้โห ไม่ผ่านการเข้ารอบนะครับ ฮือเสียใจ ได้มา เก้าหมื่นสี่ โอเค อันนี้ขนาดไม่เข้านะเนี่ย เฮ้ย เก็บของ <laughs> โอเค
เพราะว่าคุณยังมีผลผมมาเข้าที่หนึ่งนะครับคุณจะได้ของ
โอ้จริงด้วยครับ เออผม ผมตกเขา
เอาละครับคุณไม้ต่อไปนี้เราทำอะไรต่อครับ
แข่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เรียกให้มันมันกว่านี้ครับทุกคนแบบขอมันมัน ขอมันมัน
ครับต่อไปคุณไม้ต้องที่หนึ่งนะครับเนี่ย
ใช่ผมอะคาดหวังจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่มันเออ จังหวะเมื่อกี้ผมพลาดจริงๆนะครับผมชนรถคนอื่นเขาแล้วผมก็ดูอันดับที่สามเลย ผมเสียใจครับผมเสียใจ ข้างนั้นใครนะ <laughs>
ต่อไปตามต่อไปต้องที่หนึ่งนะครับเนี่ยตามต่อไปต้องที่หนึ่งนะครับ
รับทราบครับผม โอเคเราจะมาต่อกับการแข่งขันที่แล้วนะครับไป let's go ไปกันเลย
อืม
เย้ โอเคมาแล้ว
คุณไม้เข้ามาเลยครับ
ย่า <laughs> มันจุกอก มันแน่นอกมันต้องยกออก โอเคไป แข่งขันกันเลยบึนบึนบึน แล้วคือขับชะลอด้วยนะ อาจจะไป ชนรั้วแต่ทะลุรั้วไปแล้วเป็นการแข่งตอนคืนด้วยนะประเด็น มองไม่เห็นด้วย
อันนี้คุณไม้ต้องที่หนึ่งนะครับถ้าที่หนึ่งนี่เราจะไม่นอน
แล้วจะฮะ <laughs> ให้ผมนอนเถอะครับ <laughs> ให้ผมนอนเถอะครับ พระเจ้าพระเจ้าบลาบลาบลา ลิซ่าอ๋อ ที่ฉันเห็นคนที่ใส่หมวกกันน็อกสีชมพูรถรถสีแดงนี่คือลิซ่านี่หว่า
นี่แต่งตัวเฟี้ยวซะเลยลิซ่า
เออ <laughs> นี่ฉันเหมือนอะไรวะเนี่ย เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่อย่าอย่าตกใจไป
อ้าวคุณไม้ไปอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
อยู่ที่โหล อยู่ที่
ตอนคุณไม้ตกไปอยู่ที่นั่นแหละครับ
ผมไปไกลมากครับผมชนรถคนอื่นเขา แต่เขาฝั่งทางผมเองนะ
ต้องที่หนึ่งนะครับคุณไม้คุณต้องที่หนึ่งนะครับคุณไม้
เฮ้ยคุณอย่าประมาทไปผมแซงได้ <laughs> โอ้มั่นใจเหลือเกิน เออเหอะคนดี
ผมผมจะคุณแต่ผมนะครับ
เฮ้ยหักสองดีกว่าฉันลืมโอ้ โอ้ my god ลิซ่าไปไหนแล้วน่ะ <laughs>
โอ้ยคุณไม้ขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะคุณไม้ขึ้นเรื่อยๆเลย
โอ้ที่ผมขึ้นได้ก็เพราะว่าบอกเขาชนรถเหมือนกันครับ <laughs> จะขำจริง อะไรครับตอนนี้ตอนคืนก็สุดแล้วนะ พระเจ้าข้างหน้านั้นใครอะ เขาเล่นกับคาวินอ้าวทำไมคาวินอยู่ที่สี่ล่ะเนี่ย เออเออเมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่ที่สองอยู่ไม่ใช่หรอ ฮ่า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  ฮ่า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  เซตรู
เจอสองคนน่ากลัว
น่ากลัวแบบใด เฮ้ยผมมาแล้ว ไอ้ผู้ใส่ยำยา ฉัน
ผมรอคุณแซงผมอยู่นะครับคุณไม้
ผมคงแซงคุณได้แหละดูคุณคุณกับผมห่างกันเป็นกิโลอะ <laughs> เนี่ยครับเพื่อนผมเก่งสุดๆแต่ใครใครตามมาวะเนี่ยโอ้ my god อย่าแซงผม โอเคไม่แซงแล้ว <laughs> ก็มาดิก็มาดิไม่กลัวก็ไม่กลัวทำไมอ่ะ ปัจจุบันทะเลาะกับบอทแล้ว
คุณเวียนบอด
<laughs> ใช่แล้วครับ เฮ้ยรถตัดหน้า ไม่โดนไว้ไว้ไว้ คำเตือนนะครับขับรถแบบนี้ไม่ปลอดภัยนะครับขับช้าๆนะ เดี๋ยวชนตายเอา <laughs> เดี๋ยวชนตายเอา
ครับ
หักศอก ทะลุไปเลยเออสวยงาม โอ้ย เหนื่อยจัง <laughs> เฮ้ยโอ้ยกลางคืนมาก
เป็นการขับรถในเกมที่ไหนในชีวิตจริง
จริงตอนนี้ครับ ถ้าเกิดผมบอกไปคุณก็ไม่เชื่อตอนนี้ผมกินขาแล้วครับตอนนี้ตะคริวจะกินขาแล้ว และหัวผมโยกด้วยครับ
ขับรถแบบสมจริง
<laughs> สมจริงจังจุง โอเคเรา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 เปลี่ยนมุมมองการเล่นดีกว่าก็คือขับแบบ first person yeah เจ๋งเป้งไปเลยอ่ะโคตรสอโคตรสวยโคตรเท่เหมือนเดิมแหละคุณแหละ ขับไปเดินดีกว่าไม่ไหววะ <laughs> มึนหัว ไปครับเล่น speed boost เจ๋งเป้ง นี่ฮาเล่ ฮาเล่ไปจะเป็นเฮรันนะครับอันนั้นฮารัน ฮาเลนไอหอย <laughs> อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยรัดอย่างนี้ได้หรอใช่ครับอย่างนี้ได้แหละ ที่หนึ่งไปไกลมากเลยอ่ะ ขับดีไปไหนวะเนี่ย จะไปโปรลียังไง อุ้ยรถตัดหน้า ไม่กินนกนะไม่กิน โอ้โค้งนี้น่ากลัวมากครับเป็นเงาเป็นหนอน
คุณไม้คุณไม้ตามผมเดิมเดิม
คุณเอาที่หนึ่งไปเถอะ <laughs> เอาไปเลย ผมให้คุณ โอ้โหโดนเกือบโดนฟอร์เรนเจอร์ชน
ทำไมคุณไม้ไม่ชนเลยเหรอครับ
อ๋อ ฮะ <laughs> อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ที่หนึ่งกูไปไหนแล้ววะเนี่ย คนละโยกกันเลยอ่ะ
ผมหนีคุณมาไกล
โอ้โห เอาดีๆอันนี้แข่งไปคนหรือคนเดียว เอ้ย อะจิจิจิยต้นไม้ใหญ่ โอ้ย แสงเข้าตา อื้อหือแสบตาเหลือเกิน ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ถนนโล่งมากครับ ทุกคนไปไหนแล้วไม่รู้ เลี้ยวไปแสงเข้าตาเยอะ แสบตานะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ
คุณไม้ตามผมมาเลยคุณไม้ผมไม่ใช้แล้วนี่คุณไม้
้ โอ้โหคุณห่างเป็นกิโลเลยนะคุณ เออ คุณคิดว่าผมจะตามทันเหรอครับ ใช่ครับ ผมตามไม่ทัน
ผมไปนะครับคุณไม้ ผมเข้าเส้นชัยแล้ว
<laughs> เฮ้ย คุณ โอ้ไม่นะหมูชิงเจอยู่ ไม่จริง ผมต้องทันเขาทุกคน ระทึกมาก ระทึกสุดๆ จะทันหรือเปล่า ไม่น่าทันนะเนี่ย เออ ไม่จริง โอ
ไม่นะคุ้ณไม้
ไม่จริง
ห้าวิแล้ว
สี่สองหนึ่งฮะ <laughs> และคือ และคือประเด็น และคือหมดเวลาที่เดิมนี่นะ <laughs> มาอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ โอเคครับ ได้เงินเหมือนกัน เพราะเขาเป็นเพื่อนผมครับ <laughs> Yes Oh my god เป็นการแข่งขันที่เหนื่อยมาก อ๋อมันก้าวใจเหลือเกิน ว้า โอเคครับทุกคน
เอาละครับคุณไม้ตอนนี้คุณมีเงินเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้นะครับผมมีเงินประมาณ
เนี่ย
เออ น่าจะสี่แสนแล้วมั้ง ดูก่อนนะ สามแสนเจ็ดนี่หว่า เยอะมาก สามแสนเจ็ด เจ๋งมากคุณยู
แล้วรถที่คุณจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> อย่าหวังสูงนะครับ อย่าว่าแต่ผมถ่อมตัวเลย สองล้านครับ เออ <laughs>
เราเก็บไว้กี่ อี พี ครับเนี่ย
หลายอยู่ครับ ตอนนี้ผมนับไม่ออกเลย นับไม่ถูก <laughs> นับไม่ถูกสิ แม่ แต่ว่ายังไงเราก็น่าจะมีเจอกัน อี พี หน้าอยู่แล้วเนาะ <laughs>
ใช่ครับคุณไม้
ใช่ครับ อามา เป็นไงบ้างทุกคนสนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับคุณยู
บ๊ายบาย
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 จุ๊บมั่วครับ
เจอกันใหม่ครับ
ครับผม ระวังตุระวังตุยตูดนะ